วันนี้ก็อยู่ ข้างบ้านนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะ เดี๋ยวมาดูกัน จะเจอผลงานไหม กับ มินิซูเปอร์ เหยื่อจุ่มเอง ทำเอง ก็มาลอง action นะครับ แล้วก็คัน Fishing Duxing Dreamer นะครับ6ฟุต9ท่อนเดียวเป็นคัน bait นะครับ ลอกล็อกโก้ สาย Revolution PE 1/9 นะครับ จากค่าย BPO Shock Lead Not Code ฟลูโรคาร์บอนแท้นะครับ30 ปอนด์ grip Lock Snap เบอร์ 1นะครับ เห็นมีรอยแหนแตกก็แวะหน่อย เผื่อจะโดน เห็นมีรอยแหนแตกนะครับ เห็นมีรอยแหนแตกก็เอานิดนึง แต่ยังไม่เข้าเป้าเพราะลมมันพัด เผื่อลมน้อยไปหน่อย หาต่อไปไปข้างในดีกว่า สายรายงานว่า ข้างใน กัดดี นะครับ สายรายงานว่าข้างในกัดดีเดี๋ยวหลบ6ล้อก่อนนะครับ6ล้อมา มีรอยคนมาตี มีรอยเด็กมาตี โดนครับ ดูดเฉยๆเลยโดน <laughs> โดนครับโดนเฉย ไซโอ ครับ1แต้ม ลงมาก็ดูดหายเลย นึกว่าจะไม่เจอตัวกันซะแล้วจะไม่ได้ test หน้ายางซะแล้วนี่ครับอุปกรณ์ดีๆรอกล็อกโคร คัน Fishing Racing Dreamer นะครับ6ฟุต9คัน bait นะครับ weight 12-20 สาย Revolution PE 1/9 shock lead fluoro knot coat 30 ปอนด์ grip lock snap เบอร์1แจ๋ว กินแบบงงงงงวย ก็แจ๋วเลย นี่นะครับ กับเหยื่อ mini super by ต้นบางมดนี่นะครับ mini super เหยื่อทำเอง ใช้เอง